มาดูนะครับวันนี้ น้องมิกกี้ได้ฮอมาแล้วตั้งแต่เมื่อวานนะครับฝึกบินไปแล้วสองไฟล์ นะครับเฟิร์สเองด้วยนะครับวันนี้ วันอาทิตย์นะครับอาทิตย์เท่าไหร่ สามสิบเอ็ดใช่ไหม สามสิบเอ็ดมกราคมนะครับก็จะ มาบินนะครับบินฮอเนี่ยนะครับเป็นขนาด วี เก้า เก้า สอง หนึ่ง นะใช่ไหมเก้าหนึ่งสองสิ
ไอ้กั้งเหรอ
วี เก้าหนึ่งสองนี่นะครับนักบินน้อยของเรานะครับกำลังเตรียมพร้อมโอเคไป เดินไปแล้วนะครับ เดินมากลางแดดนะครับตอนนี้ จะไปครอบฮอนี้ค่อนข้างจะบินยากนะครับกับเครื่องบินทั่วๆไป เดี๋ยวสิน้องมิกกี้จะอ่าขึ้นเองเลย <laughs> ใจเย็น อ่าขึ้นแล้ว อ่าขึ้นไปแล้วนะครับขึ้นไปสูง อ่า เสียงอะไร
เดี๋ยวลงมาดูก่อนก็ได้
มีเสียงนะครับ มีเสียงผิดปกติ เอาเครื่องลงมาก่อนนะครับตอนนี้ โอ้ลมค่อนลมค่อนข้างจะแรง <laughs> เอาใหม่นะครับดูตรวจสอบดูก่อนมันเกิดอะไรขึ้น มีเสียงที่ผิดปกตินะเดี๋ยวดูก่อน มันคล้ายๆ
มีลูกปืนด้วย
คล้ายๆมีอะไร หลุดแล้วโอเค อ่ะไม่มีอะไรหลุด พร้อมเอาใหม่
ยังข้างหลังเหรอ
ขึ้นไปยกตัวขึ้นได้ อ่าฮอปขึ้นมาแล้วนะครับตอนนี้ ยกตัวขึ้นมาได้อ่า อยู่นิ่งๆ นะครับ
อยู่นิ่งไม่ได้
อยู่นิ่งไม่ได้
ว้ายเมื่อกี้แตะพื้น
อ่านะครับอยู่ที่นิ้วมือนะครับตอนนี้ก็ยังไม่เนียนเท่าไหร่นะครับเป็นการฝึกเล่นวันที่สอง นะครับไฟที่สามที่สี่ นะครับประมาณไฟไม่ใช่สี่สามสี่ประมาณไฟที่หกนะครับของน้องมิกกี้ นะครับ วิทยุไม่มากับเครื่องนะครับ ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะครับมีสัญญาณหลุดบ่อยๆนะครับ แต่กำลังบินอยู่
ว้าย
<laughs> สะกิดพื้น หันมาข้างหน้าเอียงมาเดินมาข้างหน้า มันจะเข้าต้นไม้แล้วเอียงออกมาเอียงออกมา อ่ะ มันก็นิ่งได้อยู่นะครับ ตกกระแทกพื้นแล้วเอาเลี้ยวมาเลี้ยวไปเลี้ยวไปเลี้ยวสนามไป <laughs> ข้ามหัวถ่ายไม่ได้ อ่าลงมาใกล้กล้องเกินไปว่ะเนี่ย ลากไป
เอาลงต่ำๆหน่อย
อ่ะลงต่ำๆกันก็ได้เออรถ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 อย่าล่วงใส่รถนะ
<laughs>
<laughs> สูงไปหรือเปล่าลูกเอาลงมาก่อน
ลดระดับอย่างรวดเร็ว
ค่อยๆลดลงก็ได้ เอาไว้ อันนั้นแหละอ่า
เฮ้ยเหมือนข้างหลังมันไม่เสถียรเลย
โอ้เล่นยากนะ บินยากนะ ข้างหลังมีปัญหาเลยเปล่า
ข้างหลังมันหมุนไม่ค่อยได้
ใช่ไหม
แต่ก็ได้อะ
<laughs> การลงยังมีปัญหานะครับขึ้นพอขึ้นได้แต่ว่าลงเนี่ยค่อนข้างจะ มีปัญหานิดๆนะครับ อ่าพอจะลงได้ไหม
ยังไม่ลง
อ่ายังไม่ลงนะครับ
ไอ้กำลังจะลงแล้ว
บินไปแบตหมดเลยบินไปเลย อ่าเดินทางยาวไปก็ได้
ไม่เอาอ่ะกลัวสัญญาณหลุด เล่นอยู่แถวๆนี้แหละ
จริงๆแล้วนะครับตามข้อมูล หนึ่งร้อยห้าสิบเมตรนะครับ แต่ประมาณสักห้าสิบหกสิบเนี่ยก็ล่วงแล้ว นะครับสัญญาณขาด นะครับเป็นเป็นวิทยุที่มากับเครื่อง นะครับ ก็สัญญาณก็ยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่ ยกไว้อึ๊บ <laughs> โอ้เล่นยากนะครับ <laughs> บินยากกว่าเครื่องบินทั่วๆไป
เครื่องบินอะไรล่ะอันนี้ไม่ใช่เครื่องบิน
บินยากกว่าเครื่องบินอ้าว
อันนี้มันฮอ
อ้าวอ้าวโอเคโอเค บินยากกว่าเครื่องบินนะครับ ระยะเวลาประมาณ นะครับตามข้อมูลประมาณ ยี่สิบนาที นะครับมันจะถึงหรือเปล่าเนี่ย หาใครลดลงอัพไว้อัพนิดนึงดึงไว้ อ่าโอเคน่าจะลงได้ มาลงมาลงรันเวย์ดิ
ชอบลงตรงหญ้ามันนิ่ม มันอ่ามันถนอมมันนั้นดีถนอม
<laughs> น้ำสกีเหรอ
ขาหอ เฮ้ยสกีเหรอมันเรียกว่าสกีเหรอ
เรียกสกีสกีฮะอ่าอ่าอ่าค่อนข้างจะน่าจะลงได้นะครับตรงนี้ <laughs> ยังเป็นกระแทกอยู่ <laughs> เอาเอาเอาขึ้นไหนก็ได้ ไป
เฮ้ยแดดมาแล้ว ปิดก่อนดีกว่า
อ่ะปิดก่อนเอาก็เลยไปให้แบตหมดเลยพี่
โอเค แดดเริ่มแรงแล้ว
อ่ายาวไป การฝึกขึ้นฝึกลงอยู่นะครับตอนนี้นี่นักบินน้อยเรา ยังกระแทกยังกระแทกอยู่นะครับตอนนี้ เดินทางมามาลงตรงนี้ก็ได้ อ่ะ
ยังไม่มั่นใจนะ
มั่นใจลูก อืบ เอออันนี้ลงนิ่มดีนะครับอ่ะ แบตน่าจะหมดแล้ว